สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนบนสูงยังมาขึ้นสูงบนค่ะสวยๆค่ะ อืม สวัสดีครับอยู่กับน้องใหม่ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับผม ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับอากาศวันนี้ก็ ดูเหมือนฝนจะตกครับที่พัทยาครับผม พายุเข้าครับผม สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวยๆลูก สวัสดีค่ะ <laughs> น้องใหม่ขอกินมะม่วงครับผม น้องใหม่ มาลูกมานี่ขอบคุณค่าก่อนเสียงนั่น ค่าก่อน บนสูงลูกบนสูงยกขาด้วยยกขาขึ้นยกขาขึ้นสูงสูง โอ้ยนอ ก็เรื่องกินและเรื่องใหญ่นะน้องใหม่นี่ แผลน้องใหม่ก็หายเยอะแล้วครับหายดีมากแล้วครับ ก็ร่างกายก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ ช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผมนาง ไปกินอ้อยทางนู้นเร็ว ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่นะครับ ก็ ยัง อัด เอ่อ ลกน้องกุมภาไว้เหมือนเดิมครับก็ยังทำใส่ เอ่อ หลอดแก้วไว้เหมือนเดิมครับก็แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ อยากได้ลกช้างของน้องกุมภา ก็ โทรมา ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับผม ส่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะส่งให้ กินอ้อยครับผม อ้อยของบุญหลายเขาได้ เอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของบุญหลายเขาให้ซื้ออ้อย แจกให้น้องใหม่ก็เลยได้กินอ้อยด้วยครับวันนี้ ก็ร่างกายก็เริ่มอ้วนขึ้นนะครับก็เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับกินน้ำกินหญ้าดีขึ้น พรุ่ง สวนหมู่บ้านชาวเขาก็ยังเหลือช้างอยู่ยี่สิบหกเชือกนะครับ ก็ แต่ก่อนมียี่สิบเจ็ดเชือกพอน้องกวักเงินเสียไปก็เหลืออยู่ยี่สิบหกเชือกครับผม ก็ ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบหกเชือก ทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในปาง ก็ไม่มีใครไปไหนนะครับไม่ได้กลับสุรินทร์ไม่ได้ขยับขยายไปไหนครับเพราะว่า สู้ๆกันอยู่ที่นี่เพราะว่า กลับบ้านก็ไม่มีหญ้ามีอะไรครับแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็ไม่มีค่ารถค่าลาอะไรก็อยู่นี่ก็ยังอย่างน้อยๆก็ อยู่นิ่งๆครับไม่ขยับก็ยังมีหญ้ามีอะไรให้ช้างกินถ้าขยับไปบ้านก็คงจะ ลำบากไม่มีค่ารถด้วยแล้วก็อาหารการกินแถวบ้านก็ไม่ค่อยมี เพราะช้างแถวบ้านเราก็เยอะครับผม นั่นนั่นหมาเจ้าเฮ็ดหยังนั่นไล่มาแน่นั่น มันคาบไปแล้วนั่น นี่ครับ พรุ่งนี้ก็ จะพา แก้วตากับ กำไลทอง ไปดูสถานที่ครับเพราะว่า แก้วตากับกำไลทองจะไป อยู่ที่วัดนะครับ ก็ไปดูสถานที่ไปดูที่มัดช้างไป คุยกันด้วยครับว่า จะ ที่อยู่ช้างยังไงพรุ่งนี้ก็จะพากันไป พาแก้วตากับกำไลทองไปดูที่มัดที่อยู่ พอน้องแก้วไอ้ยายแก้วตากับกำไลทองเขาก็ยังว่าครับเขาเป็นครอบครัวใหญ่ เขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเขาเลย จะเอาสองเชือกไปอยู่ที่วัดก่อน ก็ ผมก็จะ ไปเป็นเพื่อนเขาพรุ่งนี้ครับไปคุยกันว่าจะ เอาช้างมัดยังไงอยู่ยังไงครับผมเพราะว่าอยู่แน่ อ้อยเยอะแยะไม่กินนี่ทำไมเนี่ยฮะ ก็จะเอาไปหาคะแนนแถววัดก่อนครับไปอยู่ในวัดก่อนสักชั่วครู่หนึ่ง พอสถานการณ์ดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวกลับมาก็คงจะได้ กลับมาทำทัวร์กันใหม่เพราะช่วงนี้ก็ ไปอยู่ตาม วัดก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยังได้ได้สิบได้ห้า ก็ยังดีกว่าอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่าเขาก็เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็ ภาระเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำช่องทำอะไรก็ พรุ่งนี้ผมก็จะไปเป็นเพื่อนเขาไปดูวัดวาที่อยู่ที่อาศัย ถ้าตกลงกันพรุ่งนี้ยังไงก็เร็วๆนี้น้องเอ่อคุณยายแก้วตากับกำไลทองก็จะไปอยู่วัด นาง ไป หารายได้ก่อนครับเพราะว่า ไม่มีรายได้มาเป็นปีแล้วกว่าจะเปิดสวนก็อีกนานครับผม ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็กว่าจะเปิดกว่าจะฟื้นตัวอีกก็ไม่ใช่ จะเร็วครับก็เลย จะไป คุยให้เขาก่อน ขอบคุณค่าก่อนสวยสวัสดีค่ะ ดีๆแน่แน่แน่ กินแล้วก็คายทิ้งอ้อยเขาแข็งครับค่าก่อนสวยๆบุญสูงยกมือขึ้น สวยๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้มาหาพ่อของน้องใหม่ครับผมเอามะม่วงมาให้ควานไก่ ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายพลายเบิร์ดให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูครับผม วันนี้พลายเบิร์ดอยู่ในโรงช้างตัวเดียวเลย พ่อพลายอาจจะผอมบ้างครับยังไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ มาแล้วเจ้าของมาแล้ว ตัวควานมาแล้วควานไก่มาแล้วไปใส่มา
ไปข้างล่าง ครับสวัสดีครับ
เอาบงม่วงมาให้
หาเงินซื้อของยายลีไว้
ฮะ
หาเงินซื้อของยายลี
เขาขายเท่าไหร่
สามห้า สามห้าต่ออายุ